นี่เพื่อนๆต้นไม้ที่แนะนำอีกชนิดหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่าต้นสะเหลานะคะ หรือว่าภาษาอีสานก็เรียกว่าอะเล่าอะเล่าต้นอะเล่าเขาจะมีดอกที่สวยมากค่ะเพื่อนๆ ส่วนมากเนี่ย ต้นไม้ชนิดนี้นะเขาจะปลูกไว้เป็นไม้ประดับเนาะเพื่อนๆเนาะเนื้อไม้ก็ใช้งานได้แต่ว่า ก็ไม่ค่อยมีคนนิยมเท่าไหร่ทำเฟอร์นิเจอร์อะไรก็ได้แต่ว่า เขาจะปลูกไว้เป็นไม้ประดับงั้นถ้าคนที่มีเนื้อที่เยอะๆเนาะปลูกเป็นไม้ล้อมได้ค่ะเพื่อนๆเป็นพืชเป็นต้นไม้เศรษฐกิจเนาะ ดีมากๆค่ะและดอกเขาจะสวยงามมากค่ะเพื่อนๆโอเคค่ะเพื่อนๆมาแนะนำต้นไม้สองชนิดเนาะ วันนี้ตะแบกกับอะเลาลักษณะคล้ายกันมากคือดอกคล้ายกันค่ะแต่ลำต้นจะไม่เหมือนกันนะต้นสะเลาเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เนี่ยจะออกดำๆเนาะค่ะ จะออกดำๆนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตะแบกก็จะเป็น เกลี้ยงเกลี้ยงเลย ลำต้นจะขาวๆและต้นก็จะไม่ค่อยสูงเท่า ดอกสะเลานะคะสะเลาต้นลำต้นจะสูงกว่า อันนี้ปลูกไว้ทำไม้ล้อมเพื่อนๆทำไม้ล้อม ดีมากๆเลยค่ะดอกสวยงามโอเคค่ะเพื่อนๆคลิปหน้าค่อยเจอกันนะคะคลิปนี้ พามาแนะนำต้นไม้ที่น่าปลูกค่ะบ๊ายบายค่ะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ